กระบะยอดนิยม Ford Ranger ถูกเรียกคืนในตลาดออสเตรเลีย จากการเปิดเผยของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ข้อมูลว่าปิกอัพ Ranger บางคัน พบปัญหาด้านซอฟต์แวร์ของเครื่องยนต์ ซึ่งส่งผลต่อระบบไอเสียของตัวรถ จึงจำเป็นต้องให้เจ้าของรถที่อยู่ในข่ายนำรถกลับเข้ามารับการแก้ไขโดยเร็วที่สุด ซึ่งจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ โดยรายละเอียดจะมีดังนี้ Ford Australia ประกาศเรียกคืนปิกอัพ Ranger บางคัน หลังจากการตรวจสอบพบว่ามีปัญหาด้านซอฟต์แวร์ของเครื่องยนต์ทำให้คุณสมบัติตัวรถไม่เป็นไปตามข้อกำหนด คือเครื่องยนต์อาจสร้างเขม่าไอเสียมากกว่าปกติทำให้มีการกระตุ้นเครื่องยนต์ให้มีความต้องการเผาไหม้ในส่วนของเขม่าไอเสีย DPF บ่อยขึ้น สิ่งนี้อาจส่งผลให้รถยนต์ของลูกค้าปล่อยมลพิษไอเสียเกินกว่ากำหนดของข้อบังคับ และส่งผลกระทบต่อระบบกรองไอเสีย DPF ล้มเหลวได้ โดยการเรียกคืนในครั้งนี้จะไม่มีอันตรายด้านความปลอดภัยใดๆ และข้อบกพร่องดังกล่าวจะไม่ส่งผลต่อสมรรถนะของรถยนต์ Ford Ranger ที่อยู่ในข่ายปัญหานี้ถูกผลิตตั้งแต่ปี 2021 ถึงปี 2022 จำนวน 13 คันเท่านั้น เมื่อลูกค้านำรถเข้ารับการแก้ไขที่ตัวแทนจำหน่าย Ford จะดำเนินการซ่อมแซมโดยไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับปิกอัพ Ford Ranger ในออสเตรเลีย ถือว่าเป็นเจ้าตลาดที่มียอดขายอันดับหนึ่ง จากตัวเลือกที่มีความหลากหลาย ครอบคลุมการใช้งานของลูกค้าทุกกลุ่ม อย่างล่าสุดมีการเปิดตัวเวอร์ชันลุยพันธุ์ใหม่ Ranger Tremor ที่ได้รับการเซ็ตช่วงล่างใหม่ พร้อมเพิ่มฟังก์ชันในการขับขี่ทางฝุ่นมากขึ้น ทั้งยังมีความเคลื่อนไหวกับตัว Mini Change หลังการเปิดเผยจากสื่อท้องถิ่น เผยว่าการปรับโฉมครั้งใหญ่นั้นจะอยู่ในช่วง 1-2 ปีต่อจากนี้ และการเปลี่ยนโฉมใหม่แบบ All New จะมีขึ้นในช่วงปี 2029 ถึง 2030 ติดตามความคืบหน้าได้ที่นี้เช่นเดิมครับ